COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
อัปเดตเกี่ยวกับ Cardano เกี่ยวกับเรื่องของอ่าตัวของเครือข่ายต่างๆนะครับ วันนี้มีความน่าสนใจคือ Cardano เริ่มมีการอัปเดตมากขึ้น และก็มีอัปการอัปเดตนะครับตัวโปรแกรมอัลกอริทึมต่างๆนะครับ เพื่อจะทำให้แพลตฟอร์มของ Cardano มีความแข็งแกร่งมากขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon วันนี้เรามานำเสนอทั้งสองอย่างด้วยกันนะครับ คือ EUTXO กับอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Ouroboros นะครับ เราก็จะไปไล่ทีละตัวด้วยกัน แต่ สองตัวนี้นะครับหลักๆ คือจะเพิ่มประสิทธิภาพของ Cardano ให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมวลผลนับล้านที่จะ สามารถใช้ทั่วโลกนะครับ คือว่าแพลตตัวแพลตฟอร์มก็จะมีความรวดเร็วมากขึ้น และก็จะมีการปรับขนาดมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการประมวลผลธุรกรรมนั่นเองนะครับ ฉะนั้น Cardano ได้พยายามทำตรงนี้และจุดที่สำคัญที่สุดคือการกระจายอำนาจนะครับ การทำแบบฉันทามติ การทำให้แพลตฟอร์มเนี่ยคนใช้รู้สึกปลอดภัยนะครับ ฉะนั้น Cardano จะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะรองจาก Ethereum และจะเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ Cardano เนี่ยจะไปต่อได้นะครับ โดยที่แพลตฟอร์มอื่นเนี่ยที่เอามาจาก Ethereum บางทีมันอย่าง Solana นะครับ ถึงแม้จะมีการเพิ่มการพัฒนาอะไรที่มันรวดเร็วกว่านะครับ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ ผู้ใช้จะตระหนักรู้และเข้าใจนะครับ เรื่องของความปลอดภัย ฉะนั้นถ้าเกิดใคร worry นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย Safety Security อย่างเงี้ย ก็อาจจะ มีส่วนแบ่งหรือสุดเค้กบาง บางส่วนของการตลาดเนี่ยก็จะทุ่มมา Cardano นะครับ ดังนั้น Cardano จะก็จะเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ จะตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงนะครับ และจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะเข้ามากินส่วนแบ่งของการตลาดได้อย่างแน่นี้นะครับ ไอ Ouroboros เนี่ยนะครับ ก็เป็นอัลกอริทึมแบบฉันทามติ ทางนั้นทีมพัฒนาจะทำให้ระบบนี้มีความปลอดภัยสูงยืดหยุ่นนะครับ ต่อความล้มเหลวของเครือข่ายได้นะครับ แล้วก็ทำให้เครือข่าย มีความยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพมากนะครับ ด้วยวิธีของ Cardano เนี่ยจะสามารถตอบสนอง กับผู้ใช้นะครับ ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง จนกว่าจะรอนะครับใน Hydra กำลังจะมานะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยนั่นแหละนะครับ ที่ทำให้ไอ Solution นะครับ แล้วระบบนิเวศของ Cardano มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ แต่ดี อีกตัวหนึ่งนะครับคือ EUTXO หรือที่เราเรียกว่า DeFi Extended Upspend นะครับ Transaction Output นะครับ ตัวนี้จะเป็น Solution นะครับในการแก้ไขในการออกแบบโดยเฉพาะพวก DeFi DApp ต่างๆนะครับในเครือข่ายของ Cardano จะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันมากขึ้นโดยการออกแบบนะครับของ EUTXO รุ่นใหม่นะครับของ Cardano คาดว่าจะมอบประสบการณ์ให้ดีสำหรับผู้ใช้มากพอสมควรเราอัปเดตหน่อยนะครับ ก็ Cardano ก็ยังอยู่ใน สิบ นะครับของคริปโต สิบ อันดับของ CoinGecko นะครับ ขณะนี้การซื้อขายของเหรียญ เอ ดี เอ อยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์นะครับ และก็มูลค่าการตลาดอยู่ที่ เจ็ดสิบ พันล้านดอลลาร์นะครับ ในประมาณการซื้อขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มากกว่า ห้าพัน ดอลลาร์ ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับ สถิติเหล่านี้ Cardano ถึง เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ค่อนข้างนะครับน่าจับตามองว่ามันจะออกไก่หรือออกเป็นนกหรือออกเป็นนกอินทรีเมื่อไหร่นะครับ เมื่อมันแข็งแกร่งมันก็จะทำให้ราคาของ เอ ดี เอ กลับคืนมาและจะทำไฮใหม่อีกทีนะครับ รวมถึงทำมูลใหม่อีกทีแน่นอนนะครับ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าให้เล่นนะครับ เราก็เล่นระยะยาวเอาไว้นะครับ ใครจะเล่นสั้นนะครับ ก็ แล้วแต่ละกันนะครับ อย่ามาพูดว่ามันไม่คุ้มนะครับ มันไม่ดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ Cardano ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ราคายังน้อยอยู่นะครับ ก็น่าที่จะสะสมและซื้อมันไปเรื่อยๆ เพื่อจะเพิ่มพอร์ตในการลงทุนของคุณ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เราก็ทำให้ท่านเห็นนะครับ ในเรื่องของ อ่า Cardano นะครับว่าเราจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเครือข่ายยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม และเรามีกลุ่ม Cryptocurrency Community แล้วรวมถึงกลุ่มของ Cardano ด้วยนะครับ ก็ลองเข้ามาอัปเดตด้วยกันนะครับ กลุ่ม Cardano เนี่ยก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะ หรือกลุ่ม เอ ดี เอ นะครับ และวันนี้เราก็หวังว่า เอ ดี เอ หรือ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี